สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับชาวสวนธารโตเลยนะครับ วันนี้จะพามาชมปากกา
ดุ
ยี่ห้ออะไร
มาบลัม
ปากกายี่ห้อมาบลัมนะครับผม งานอะไรอะปากกาเนี่ย
Baca tengoklah tu.
อุ้ยมีเขียนด้วยนะครับตรงนี้
Whatever Paris Perancis.
อ๋อยี่ห้อมันบลัมนะครับผม มันบลัมมิสเตอร์ โอ้ยปั๊มด้วยนะครับมิสเตอร์ทรัค มาบลัมครับ ลัก
Mari badan negeri mana?
ไม่เขียน made in อ่ะมี made in ด้วยเหรอ
Perancis apa? Ni dah lu tengok tak apa.
อืม มันครับ ทรง
Kalau bicara deh.
ทรงแบบนี้นะครับปากกาครับผม ปากกาเสียนะครับ ราคาที่เท่าไหร่อ่ะ
Eh, สองพันบาทอันนี้ tengok nan.
โอ้ย ราคาสองพันบาทครับเพื่อนๆโอ้มีด้วยเหรอเนี่ยปากการาคาสองพันเนี่ย ถ้าเป็นผมซื้อโทรศัพท์ดีกว่านะครับ เขียนติดไหมอ่ะ
Ni tak tiba apa.
เขียนติดไหมครับ โอ้ย ติดนะครับผม น้ำหมึกก็ธรรมดานะครับ แต่ราคานะครับไม่ธรรมดาราคา สองพัน บาทนะครับเพื่อนๆส่วนไฟแช็ก โอ้ยเขาใช้ไฟแช็กดุบป๊องนะครับ ดุบป๊อง
Hippo pada ha.
ปารีส งานปารีสนะครับ
Paris Perancis.
อืมงานฝรั่งเศสครับเพื่อนๆ
Perancis juga ni.
แต่ยังเขาใช้ ปากกาก็สองพันแล้วนะฮะโอ้โห เขียนเขียนภาษาไทยก็ยังไม่เป็นเลยนะฮะใช้ปากกา สองพันบาทเลยนะฮะนี่ มีการสองด้วยครับเพื่อนๆเห็นไหมเห็นเห็นประเทศไหม ผลิตจากประเทศอะไรอ่ะ
Perancis ke
ฝรั่งเศสหรือเปล่ามาบลัน
Perancis ke apa?
ถ้า ถ้าว่าปารีสก็ฝรั่งเศสนั่นแหละ แล้วก็สีดำครับเพื่อนๆมันจะมียี่ห้อ จ็อบ
มีดาวมีดาวมีดาว
อ่ามีดาวจ็อบอยู่นะครับผม ยอดเลยนะครับผมมาจากปารีสขายไหมขายไหม
ไปสองพัน
โอ้ยถ้าว่าเพื่อนๆสนใจ
จุดนั้นเลย
ใครที่
ya ada bilang lah.
ทำงานเขียน บัญชี อะไรนะครับ
Saya hok ya bisa ya.
ขายนะครับผมสองพันบาทนะครับแต่ยากขายน้ำหมึกยังเยอะอยู่ไหมอ่ะ
Hmm.
ไอ้บ้านเยอะเอ้ยน้ำหมึกอ่ะ
Nama dia tak ada inah lah.
อ๋อน้ำหมึกไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วไปเติมน้ำหมึกได้นะครับแต่ขายปากกาเดียวสองพันเอาไฟแช็กนี้ขายไหม
ไปเช็คพันนะ
โอ้ไฟแช็กหนึ่งพันบาทนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ติดต่อได้นะฮะ อันนี้วันนี้ก็พามาชมนะครับผม ชมไฟแช็กนะครับผม แล้วก็สวยอยู่นะครับผม มันเป็นทองด้วยเหรอนี่
แต่ต้องขี้มันออกทะเลเลยนะต้องขี้
อ๋อเป็นทองทองเคด้วยเค
ต้องขี้ก็ต้องไม่ก้อนนะปะฮะ
กี่เค
ขี้
กี่เค อือหือ เดี๋ยวอันนี้อันนี้มันแก๊สมันหมดแล้วนะเดี๋ยวจุดจุดให้ดูหน่อย
Tak ada ket nah.
ไม่มีแก๊สเหรออ่ะอ่ะ
Hmm.
ฮุบงฮุบง ต่อต่อ
Gas tak ada nak naik kan nah. ไม่ขึ้น tak naik eh gas tak ada.
ต่อต่อ ไม่ขึ้นเหรอ อ่าแล้วคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆฝากเพื่อนๆมาชมไฟแช็กนะครับ ไฟแช็ก ราคาหลักพันนะครับกับปากกาก็หลักพันนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับผม